คำขอบคุณที่ทรงพลังชีวิตดีขึ้นด้วยคำพูด ทำติดต่อกัน 30 วัน EP ที่ 30 10 ข้อ 1. ขอบคุณพระเจ้าที่สร้างโลกนี้ให้แก่มนุษย์และสรรพสัตว์อยู่ 2. ขอบคุณจักรวาลที่มีความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งเหลือเฟือเสมอ 3. ขอบคุณดินน้ำลมไฟ ความเป็นธรรมชาติอันบริสุทธิ์ 4. ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกป้องคุ้มครองต้านภัยพิบัติ 5. ขอบคุณเทพเทวาที่มีฤทธิ์ปกป้องคุ้มครองประเทศไทย 6. ขอบคุณบรรพบุรุษที่ได้สร้างคุณงามความดีไว้ทำให้ฉันได้เกิดมา 7. ขอบคุณพ่อแม่ที่รักฉันอย่างสุดซึ้งหัวใจ 8. ขอบคุณคุณครู อาจารย์ที่ชี้แนะสั่งสอนนำสิ่งดีๆให้ฉัน 9. ขอบคุณเพื่อนๆที่นำพาเรื่องดีๆให้ฉันได้เรียนรู้ 10. ขอบคุณตัวเองที่มีความเก่งมีความฉลาดเป็นคนดี คิดสร้างสิ่งต่างๆ สร้างแต่เรื่องดีๆ ขอบคุณ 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 สวัสดีค่ะ จบแล้วนะคะกับ 30 วัน ขอบคุณคำพูดที่ทรงพลังชีวิตดีขึ้นทุกวัน จบแล้วนะคะ ครบแล้วนะคะ 30 วัน โชคดี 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 มากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ